ตงตงกฤษกรปล่อยโฮทันทีหลังได้ยินเสียงของคนนี้โทรเข้ามาในงานวันเกิดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแฟนมีตติ้งที่ทำเอาหนุ่มพระเอกตงตงกฤษกรถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้ยินเสียงคุณแม่ที่โทรเข้ามาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดเจ้าตัว ที่ได้จัดขึ้นกับแฟนๆ เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานี้ โดยตงตงได้ลงแคปชั่นว่าวินาทีที่ได้ยินเสียงคุณแม่โทรมาเซอร์ไพรส์ได้รับความอวยพรจากคุณแม่ไปแบบเต็มๆ คำอวยพรที่มีคุณค่าและประเสริฐที่สุดเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ความห่วงใยขอบคุณคลิปเปิดตอนช่วงต้นๆจากแม่นุชด้วยค่ะ ซึ่งคุณแม่ยังได้พูดกับลูกชายว่า ฮัลโหลตรงเหรอ นี่แม่เองนะลูกตรงได้ยินไหมวันเกิดของตรงใช่ไหมวันนี้ก็อายุ 28 ปีแล้ว ขอให้ลูกอวยพรให้กับตรงๆ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีงานเข้ามาเยอะๆ แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักด้วยค่ะ งานนี้ขอให้ตรงๆนั้นสนุกกับงานและเต็มที่นะลูก แม่ไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง